ระหว่างงานที่ดี กับงานที่รัก เป็นคุณ คุณจะเลือกอะไร สำหรับผม ผมเลือกงานที่ผมรัก
เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Free Fire World Championship กันอีกรอบนะครับในตรงนี้ดีกว่าครับ
ผมไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมการพากย์เกมถึงเป็นสิ่งที่ผมรัก
ในระยะเผาขนครับ DB slow down ลงมานิดนึงครับ double kill จากได้ของทางฝั่งดอน
อาจเป็นเพราะว่า ผมทำแล้วสนุกหรือไม่ก็ อาจเป็นเพราะ ผมได้ทำให้ทุกคนมีความสุข
แล้วก็
มีคนที่ไม่มีความสุขอยู่ด้วยนี่หว่า ตั้งแต่วันนั้น คนไม่เก่งอังกฤษอย่างผมก็ฝึกพากย์เป็นภาษาอังกฤษทุกวัน
E G E R B TBR
ตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมา
A
มีแต่คนถามผมว่า
stays behind.
ทำไมไม่ยอมหยุด
They're just looking at each other.
เมื่อไหร่จะกลับไป ทำงานดีๆ
Nothing much going on for now. And see you guys again next time. สวัสดีครับ
จนมาถึงวันหนึ่ง
World Champion! Yes! Hello, ladies and gentlemen. Welcome to Free Fire World Cup Finals. And you're here with me, Cyclops, as your commentator.
ทำงานที่เรารัก แล้วงานก็จะรักเราเอง
พลังอันยิ่งใหญ่มาจากความตั้งใจที่ไม่เคยหยุด